ขอขอบคุณ True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
สภากาชาดไทยวอนขอเลือดด่วนหลังขาดแคลนมานาน
เควิน ชองโดนาไม่เคยลืมบทเรียน หก ปีที่ถูกจำคุก
นิวเคลียร์ตอบชัดแฟนคลับแทบหมดหวังครอบครัวคืนดี
บรรยากาศพรมแดงหนังชางจี้ที่อังกฤษสุดยิ่งใหญ่
Thank you. Yeah, I've I've, I've uh, read a couple of them. I'm not gonna lie. You know, I tried to stay.
บี ไอ อดีตสมาชิกวงไอคอนขึ้นศาลครั้งแรกน้อมรับทุกข้อหายาเสพติด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ เจอกับหญิงลภัสในช่วงนี้นะคะ ผ่านทาง True V Room ค่ะ ยังคงรายงานสดตรงจากที่บ้านค่ะ
นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็มาติดตามข่าวสารในแวดวงวงการบันเทิงของเรากันนะครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องเลยเนาะ
ใช่แล้ว
นะครับ
แต่เรื่องแรกนี่แบบแอบตกใจนิดนึงนะคะ
อืมนะก็ต้องบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยน่าจะมีการพูดถึงกันมาไม่ใช่ครั้งแรกแหละครั้งนี้นะฮะในประเด็นของสภากาชาดเนี่ยขาดแคลนเลือดนั่นเองนะครับตอนนี้ใครที่มีโอกาสนะก็ลองติดตามข่าวนี้ดูเผื่อเราจะสามารถออกไปช่วยบริจาคเลือดได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิกฤตครับที่คนไทยเนี่ยก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลยนะครับหลังจากที่ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยครับออกมาแจ้งว่าขาดแคลนเลือดอย่างหนักเข้าขั้นวิกฤตเลยนะฮะแล้วก็ส่งผลให้มีการเลื่อนผ่าตัดทุกวันด้วยผู้ป่วยโรคเลือดเนี่ยก็ต้องรอเพราะว่าเลือดในคลังไม่มีเลยจึงอยากจะขอชวนนะครับผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงบริจาคโลหิตอย่างเร่งด่วนครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้คนบันเทิงต่างก็ออกมาเชิญชวนครับสำหรับคนที่พร้อมให้ออกไปช่วยบริจาคกัน มาที่นักแสดงคุณดี้ชนานานะครับที่ก็ไปร่วมบริจาคด้วยก็ได้บอกว่าเลือดขาดแคลนอย่างหนักมาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนเนี่ยกลัวโควิดแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนก็เลยอยากชวนเชิญทุกคนครับออกไปบริจาคกันที่มีร่างกายแข็งแรงเพราะว่าบริจาคหนึ่งครั้งช่วยได้สามเคสเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้นะคะก็เนื่องจากว่าคนกลัวโควิดใช่ไหมคะแล้วก็เลยกลัว
อืม
<coughs> ไม่กล้าไปบริจาคก็เลยทำให้คนบริจาคน้อยทีนี้คลังโลหิตทั่วประเทศมันก็ขาดทีนี้พอขาดคุณหมอจะผ่าตัดอะไรหรือว่ามีเรื่องอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้รวมทั้งโควิดอะไรต่างๆนานาบางบางทีบางเคสก็ต้องใช้เลือดก็คือไม่มีเลือดที่จะแบบว่าจะรักษาคนได้ว่าเลือดมันขาดหมดทุกกรุ๊ปอะพูดง่ายๆคือคนไปบริจาคน้อยมากนะคะนั่นแหละค่ะและจากเคสสมมุติว่าเราไปบริจาคคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถเอาเกล็ดเลือดเราไปช่วยคนได้สามเคส
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้านของนักแสดงหนุ่มคุณอั๋น อรรคพันธ์ครับก็เคยขอรับบริจาคเลือดให้กับคุณแม่ก็ได้เผยนะครับบอกว่าเข้าใจความรู้สึกของญาติที่รอเลือดเป็นอย่างดีขนาดช่วงนั้นเนี่ยไม่มีโควิดยังหายากเลยแต่ตอนนี้ทุกอย่างยากกว่าเดิมจึงอยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นการสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ครับ
ตอนนั้นใจหายมากนะครับ เพราะอันรู้สึกว่าทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วอ่ะแม่ร่างกายคุณแม่ก็พร้อมแล้ว เครื่องมือก็พร้อม คุณหมอก็พร้อม โรงพยาบาลก็พร้อม แต่ขาดอย่างเดียวคือขาดเลือด คืออันเข้าใจความรู้สึกของญาติที่ที่รออาการบริจาคเลือดนะ เพราะมันต้องลุ้นทุกนาทีว่าแบบเฮ้ยผมโทรหาคุณหมอตลอดเลยว่ามีคนมาบริจาคหรือยังครับ มีคนมาบริจาคหรือยังเนี่ย โทรทุกวันวันละไม่รู้กี่สายเลยอันถึงอยากไม่อยากให้ใครครับ ต้องมาเจอสถานการณ์แบบนั้น คืออันอยากให้แบบทุกอย่างมันพร้อม โลหิตพร้อม เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมทุกอย่างร่างกายของคนที่เรารักเนี่ยครับเขาก็จะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งอะไรแบบนี้ครับ คือตอนนั้นไม่ได้มีโควิด ไม่ได้มีอะไรเลยเลือดยังหายาก และยิ่งช่วงนี้มันมีโรคระบาดอ่ะผมผมรู้สึกว่าคนไปบริจาคเลือดยากขึ้น ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเนี่ยครับถ้าคนไหนที่ร่างกายแข็งแรง และก็พร้อมที่จะบริจาคเลือดได้นะครับอันรู้สึกว่าคุณไปบริจาคเลือดดีกว่า ไม่แน่บางทีแบบมันคือการทำบุญในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ และไม่ก็คือเราตัวเราสามารถช่วยคนได้อีกหลายๆคน โดยเฉพาะแบบกรุ๊ปเลือดที่หายากๆอะไรเงี้ยครับถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นกรุ๊ปเลือดที่หายากๆเงี้ยผมแนะนำว่าให้คุณไปบริจาคดีกว่า
อืมนะครับก็ก่อนหน้านี้ผมจำได้ผมเคยไปบริจาคเมื่อช่วงโควิดมาใหม่ๆเนี่ยเขาก็มีการจัดระเบียบทุกอย่างได้อย่างพอเราไปเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยแน่นอนแหละนะฮะก็มีการจัดเว้นที่ว่างต่างๆเอาไว้ให้มีสเปซมีการอากาศโฟลว์ก็ยังไงถ้าเกิดใครที่ร่างกายแข็งแรงก็ลองไปดูกันได้นะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ ใช่แล้วค่ะ อ่า มากันต่อนะคะที่ต้องเรียกว่าเป็นอาชีพใหม่เลยก็ว่าได้ของคุณก้อง ห้วยไร่นะคะ กับการเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพในไทยลีกสองค่ะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะสำหรับก้อง ห้วยไร่หรืออัครเดชยอดจำปา ศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดัง ที่ล่าสุดทัพตราชดาราชประชา เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกสอง โดยหนุ่มก้องเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการหลังเข้ามาร่วมฝึกซ้อมแล้วก็ทดสอบความสามารถกับทีมได้ระยะหนึ่ง โดยสโมสรก็เตรียมส่งชื่อลงทะเบียนการแข่งขันพร้อมกับใส่เสื้อหมายเลข สามสิบ ให้ทัพตราชดา โดยก้องได้เปิดใจถึงการเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกกับราชประชา เอฟ ซี ว่าเป็นเหมือนความฝันเลย ถ้ามองในอาชีพของตัวเองก็เคยฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องประกวดได้ขึ้นเวทีระดับประเทศ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ไม่ต่างจากความฝันในการเป็นนักฟุตบอล ตอนเด็กๆก็เคยเป็นนักฟุตบอลบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้ไปไม่ถึงจุดนั้น แต่พอประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินก็ทำให้รู้สึกว่าก่อนตายเราก็อยากจะทำตามความฝันในการเล่นฟุตบอลอาชีพสักครั้งให้ได้ ซึ่งก็หวังว่าจะมีโอกาสลงสนามให้กับสโมสร ผมมองว่าฟุตบอลอาชีพไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ผมไม่ได้มาเพื่อเป็นผู้เล่นสำรองรอเปลี่ยนตัวลงสนามในช่วงท้ายเกม ทุกตำแหน่งทุกเวลามันมีคุณค่าสำหรับผม ดังนั้นผมต้องฝึกซ้อมให้มาก ผมรู้ในศักยภาพของตัวเองว่ายังขาดอะไร ถ้าเราจะมาเล่นฟุตบอลอาชีพจริงๆ ก็ต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมทุกคน พยายามฝึกซ้อมให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้มีความเหมาะสมที่สุดในการลงสนาม แม้ว่าอาจจะมีการฝึกกับทีมได้ไม่เต็มที่ แต่ก็ได้รับโปรแกรมการฝึกซ้อมจากโค้ช และพยายามซ้อมให้ทันเพื่อนนักเตะทุกคน ส่วนเรื่องอายุแม้จะ สามสิบสี่ ปีแล้วนะคะ แต่สำหรับอาชีพนักฟุตบอลเหมือนเกิดใหม่ เหมือนเป็นนักเตะดาวรุ่ง ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ลงสนาม เห็นนักฟุตบอลหลายคนที่อายุเยอะๆและยังเล่นอยู่ ทำให้คิดว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข ตราบใดที่เรายังวิ่งไหวยังเล่นได้ ก็มองว่าอายุไม่ใช่ปัญหา ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนบอลราชประชา ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนที่มีความฝัน อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ พยายามทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จ เก่งไม่เก่งไม่สำคัญ ตราบใดที่คุณขยันฝึกซ้อมมีวินัย สักวันคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะฟุตบอลเล่นเป็นทีม นี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่คุ้นๆเหมือนว่าโตโน่อะ
อืม
ก็จะ ก็จะเป็นเล่นกับทีมราชบุรีเอฟ
ใช่
ซี เหมือนกันใช่ไหมเออเนี่ยพยายามหาข้อมูล
ใช่ใช่ใช่คุณโตโน่เขาไป เข้าแคมป์ฝึกอยู่แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไป อยู่ในทีมแบบจริงๆเลยนะฮะ
อ๋อ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวรอเชียร์ในฐานะนักฟุตบอลเลยค่ะ
นะครับก็จบเรื่องฟุตบอลไปเนาะมาเรื่องประเด็นที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะ รู้แล้วก็มีการพูดถึงกันอยู่ตลอดสำหรับประเด็นของคุณนิวเคลียร์และคุณเพชรจ้านะครับว่าจะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมแต่เขาก็ยืนยันชัดไปรอบนึงแล้วแหละว่าตัดสินใจถูกแล้วที่ทำแบบนี้และแต่ว่าวันนี้นะฮะมีโอกาสได้ออกมาเคลียร์อีกครั้งหนึ่งผ่านคอมเมนต์กับแฟนคลับครับ คู่นี้นะครับก็ออกมายุติความสัมพันธ์กันไปเหลือเพียงแค่เพื่อนรักแล้วก็ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่นะครับของลูกชายน้องไทก้าอยู่ซึ่งวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามีแฟนคลับเยอะมากเลยทีเดียวที่ก็ถามไถ่เข้ามาทั้งคอมเมนต์ต่างๆนะอยากให้กลับมาคบกันครับแต่ว่าล่าสุดนี้คุณแม่นิวเคลียร์ครับก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอลง YouTube ส่วนตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เล่าย้อนอดีตแล้วก็มีการเปิดกล่องรูปเก่าๆซึ่งแฟนๆต่างก็เข้ามาดูคลิปพร้อมทั้งชมคุณแม่กันยกใหญ่ครับแล้วก็อินไปกับเรื่องราวของคุณนิวเคลียร์นั่นเองแต่ก็มีชาวเน็ตบางคนนะครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เชิงบอกว่า เสียดายความสัมพันธ์แล้วก็อยากให้พี่นิวเคลียร์เนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวพี่เพชรจ้าอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเจ้าตัวก็ได้เข้ามาตอบกลับครับบอกว่าอะไรที่มันจบแล้วเราได้ตัดสินใจไปแล้วเลือกทางที่ดีที่สุดแล้วค่ะเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะฮะก็เข้ามาถามอีกว่าพี่นิวมีความเสียใจบ้างไหมคะที่พี่ทั้งสองต้องแยกทางกันซึ่งหลังจากคอมนี้คอมเมนต์นี้ไปนะครับด้านนิวเคลียร์ก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรเป็นอันชัดเจนนะผมว่าว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่น่าจะไม่ได้กลับมาในฐานะคนรักอีกแล้วเหลือเพียง ฐานะเพื่อนรักและพ่อแม่ที่ดีที่สุดครับ อืมเนาะ
อืมคือจริงๆบางคนเห็นว่าแบบคู่นี้ดูเหมาะกันจังเลยนู่นนี่นั่นแต่มันก็มีเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังบางทีที่แบบทัศนคติต่างๆอาจจะแบบไม่ตรงกันไง
ครับ อืม ครับ
อืม อ่ะมากันที่คุณประจักษ์ชัยดีกว่าในห้างนะคะโมโหจัดเลยค่ะเพราะว่าอุตส่าห์ไปเอาคุณเอ๋ มิรานะคะมาปลุกปั้นแต่ก็ดันมีคนมาคอยดิสเครดิตค่ะ ล่าสุดทำเอานายห้างประจักษ์ชัยเดือดหนักค่ะหลังเอ๋ มิราถูกโพสต์ดิสเครดิตไม่เป็นมืออาชีพก่อนหน้านี้นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้คว้าตัวคนในกระแสข่าวอย่างเอ๋ มิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์มาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอแต่กลับเจอปัญหาดราม่าเกิดขึ้นค่ะเมื่อนายห้างประจักษ์ชัยได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าน้องเขาคงอยากดังอยากมีกระแสจึงมุ่งทะเลาะกับเอ๋ มิราปล่อยเพลงมาก็แปะลิงก์ใต้เม้นน้องเอ๋ ผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งก็พาดพิงถึงเอ๋ว่าด้วยเรื่องของนักแสดงที่กำลังมีกระแสตอนนี้แฟนคลับผมเอาลิงก์เพลงไปเม้นใต้โพสต์นักแสดงคนนั้นแต่เขาลบเม้นเฉยเลยแต่เพลงอื่นเม้นได้คืออะไรงง ที่จ้างมาเพราะหวังกระแสนักแสดงมีเยอะคนอยากเล่นก็เยอะจะจ้างคนอื่นก็ได้แต่ที่จ้างน้องก็เพราะว่าน้องเขามีกระแสนี่ก็เลยเป็นข้อความที่เป็นปมดราม่าเกิดขึ้นนะคะโดยล่าสุดวันนี้นายห้างก็โพสต์ภาพที่แคปจากหน้า Facebook ของผู้ใช้งานคนหนึ่งซึ่งก็เผยข้อความระบุว่าขอบใจน้องที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวโพสต์ขอโทษผมและน้องเอ๋ มิราโดยโทรมาขอโทษเองนะคะ วันนี้โพสต์ผมไม่ได้บังคับหรือขู่เข็นแต่อย่างใดก็เรียกว่าจบดราม่าไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ